เพื่อนๆเขาเข้าแถวกันร้องเพลงชาติลืมลืมลืมมาหลบอยู่ในห้อง ทำไม
โอ้ มันอากาศมันร้อนครับครูผมโดนแดดไม่ได้ครับจะเป็น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ลมครับครู
อยู่ใต้ฟ้าเนี่ยจะกลัวอะไร
มันร้อนมาก
แดดมันแรงจริงนะครูเมื่อเช้ามันยังขาวอยู่เลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นลมเดี๋ยวครูจะอุ้มเองดูสิถ้าเข้าแถวตอนเช้าถ้าเป็นลมมันจะมีไหมนักเรียนนะฮะ
ดำหมด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันแคบจังวะ
เฮ้ย ฉันตรงนี้นะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาไปข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยโอ้โหฉันเจอก่อนโอ้โห อะไรวะ
เฮ้ยเบาๆนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันลงบันไดเลื่อนก่อนนะเว้ย
เอาดิ ชั้นเดียว เฮ้ย แกว่า กูจะจับได้เหรอวะฉันกลัวว่ะ
เฮ้ยจะไปกลัวทำไมวะ ครูไม่รู้หรอกเราแอบอยู่เนี้ย
มีใครอยู่ในนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
ออกมาค่ะ
ไม่มีจะออกได้ยังไงครับ
ออกมาค่ะ
ไม่มีใครอยู่ครับครู
ไม่มีแล้วใครตอบ ออกมาออกมา
อาร์ต
ไปยืนรวมตัวกันอยู่ตรงกลางห้อง
แกจะตอบทำไมเนี่ย
ไม่ก็รอดแล้วเนี่ย
ไป ทำไม
ครูเห็นผมด้วยเหรอครับ
เพื่อนๆเขาเข้าแถวกันร้องเพลงชาติลืมลืมลืมมาหลบอยู่ในห้อง ทำไม
โอ้ มันอากาศมันร้อนครับครูผมโดนแดดไม่ได้ครับจะเป็น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ลมครับครู
อยู่ใต้ฟ้าเนี่ยจะกลัวอะไร
มันร้อนมาก
แดดมันแรงจริงนะครูเมื่อเช้ามันยังขาวอยู่เลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นลมเดี๋ยวครูจะอุ้มเองดูสิถ้าเข้าแถวตอนเช้าถ้าเป็นลมมันจะมีไหมนักเรียนนะฮะ
ดำหมด
อ้าวแล้ว ปกติครูไม่ได้ขึ้นมาตรวจบนห้องเรียนไม่ใช่เหรอครับ
โอ้
วันนี้ครูเป็นเวรตรวจอาคาร
เฮ้ย
ตั้งแต่ที่ผมเรียนมาครูไม่มีเวรตรวจอาคารเลยนะครับผม
ไม่มีครูมีแต่พันลงตรวจครับ
ใช่ครับ
และ
ฮะ
ครูร้อน
ครูก็เหมือนพวกเราสามคนเนี่ยแหละครับ
ครู
นี่ใครจะไปยืนไหวด่ะชั่วโมงกว่าผอ.ก็พูดนานจังเลย เอางี้แล้วกัน
โอ้เลย ครับ
เดี๋ยวครูเลี้ยงไอติม
เอ้ย
ห้ามบอกใคร
โอ้ย
สามคนไอติมพอเหรอครู
สงสัยต้องหูฉลามครับครู
โอ้โหไอ้ดะ แค่ไม่เข้าแถวนี่กินหูฉลามไหมเหรอ
ไม่งั้น เดี๋ยวผอ.ครับครู
เอ้ยดะวันไหนพูดมา
พรุ่งนี้จ้า
ดูซิใกล้เสร็จยัง
ครับครูครับ
โอ้โหผอ.เพิ่งขึ้นพูดเลยครับครู
โอ้โห นั่งเลยแล้วนั่งเลย
ฮะ ผอ.เล่าถึงประวัติศาสตร์โรงเรียนอยู่ครับ
นั่งเลยนั่งเลย
ครับผม
สบายเลยวันนี้เนอะ
ไม่ฉลาดเหมือนพวกเราไง ไปยืนได้ยังไง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า